ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อย่าเพิ่งตกใจหวานเอง วันนี้มากันแบบว่า แถวบ้านเล็กหน้าสดก็คือจะนอนแล้ว ก่อนนอนก็ต้องล้างหน้าล้างเครื่องสำอางออกให้หมดจดก็เลยมาหน้าสภาพนี้นะคะ อยากจะบอกทุกคนว่าเวลาที่เราจะนอนแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเหนื่อยจะเมื่อยจะล้าจะแต่งหน้าไม่แต่งหน้าจะขี้เกียจอันนี้อย่างหลังเนี่ยหวานเป็น จะขี้เกียจยังไงก็ตามนะคะ ก็ต้องล้างหน้าก่อนที่จะนอนเพื่อความสะอาดของผิวหน้า แล้วก็ไม่ให้มีอะไรมาอุดตันรูขุมขนเรานั่นเอง แล้วก็ล้างหน้าเสร็จแล้วก็ต้องบำรุงผิวพรรณด้วย วันนี้เขามีอะไรดีๆมาแนะนำด้วย เป็น นี่เลย ชีบีนะคะ หรือดูปากหน้าชัดๆนะคะ ตัวนี้ ชีบี ชีบีจะเป็น sleeping mask sleeping mask คืออะไร sleeping mask ก็คือมาร์คที่เราทาแล้วปุ๊บ เราสามารถนอนได้เลย ปกติมาร์คทั่วไปที่เป็นแบบแผ่นแบบครีม ทาเสร็จประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมงนะคะ เราก็ต้องไปล้างออก แต่ว่าตัวนี้เนี่ยนอนไปได้เลย ตื่นเช้าขึ้นมาก็ค่อยล้างอีกทีนึง เขามีส่วนผสมของกระดูกอ่อนปลาฉลาม โอ้โห แล้วก็ดาวทะเลด้วยนะคะ ช่วยให้ผิวหน้าของเราเนี่ยกระชับ รูขุมขนเนี่ยตื้นขึ้น รูขุมขนตื้นขึ้นนะคะ โดยเฉพาะหลุมสิวเนี่ย รูขุมขนก็เล็กลงด้วย ทำให้ผิวหน้าเนี่ยดูสดใสมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ แนะนำว่าให้ใช้เป็นประจำเลย ตอนนี้หวานก็ใช้อยู่ด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาใช้ให้ดูด้วย เพราะว่าเราจะนอนแล้วเราก็ต้องบำรุงผิวกระปุกมันจะเป็นแบบนี้นะคะ Sleeping Mask นี่ เราจะมาใช้ให้ดูเดี๋ยวแป๊บนึงนะ หาเจอแล้ว นี่ ติดก่อนปุ๊บ แล้วก็เราจะมา ทาครีมก่อนนอนกันดีกว่า แบบนี้นะคะ เปิดขึ้นมาแล้ว ทาให้ทั่วใบหน้า 5 จุดเลยนะคะ จะมากจะน้อยก็แล้วแต่เราว่าเราอยาก ทามากทาน้อยหรือเปล่า สำหรับคนที่แบบใช้อาทิตย์แรกเนี่ยแนะนำว่าให้ทาทุกๆวันติดกันเลย 7 วัน แล้วก็หลังจากนั้นอาทิตย์ต่อไปก็ ทาประมาณ อาทิตย์ละ 2-3 วัน เพราะว่าเขาเป็น sleeping mask นั่นเอง เนื้อครีมก็จะเข้มข้นกว่าปกตินะคะ ถูให้ทั่วหน้าแบบนี้เลย นี่ จะบอกว่าครั้งแรกที่ใช้รู้สึกว่าหน้ากระชับมาก แล้วตอนนี้หวานใช้เป็นแบบครั้งที่เท่าไหร่ละจำไม่ได้ แต่ว่ารู้สึกว่าผิวหน้าเนี่ยดูกระชับแล้วก็รูขุมขนดูเล็กลง รอยส่งรอยสิวอย่างเงี้ยหลุมสิวก็ดูตื้นขึ้น สกัดมาจากแบบ อะไรนะ กระดูกอ่อนปลาฉลามกันเลยทีเดียว แล้วก็ดาวทะเล อยากจะให้หาลองไปใช้ดูนี่เสร็จแล้ว แบบนี้นะคะ ชีบีนะคะ ตัวนี้เป็น sleeping mask ก็ลองไปหาใช้กันดูนะ วันนี้หวานไปนอนแล้ว บ๊ายบาย